เอาละเอาละวันนี้ผมจะมาลองประลองฝีมือ การวาดรูปของตนเองนะครับ ว่าฝีมือผมเนี่ยจะอยู่ระดับไหนเมื่อเทียบกับวาดรูปแข่งกับคนอื่น พร้อมกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลยใน Roblox Map Speed draw หรือวาดรูปเร็วนั่นเอง โอเคนะครับ ซึ่งตานี้หัวข้อมันก็คือโดนัทนั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้ โดนัทธรรมดาโดยไม่เคลือบช็อกโกแลตอะไรเลยนะครับ โดยเป็นโดนัทไม่ไหม้สีน้ำตาลนะครับ ลงสี โทนสี แล้วก็ลงเงาจากอ่อนไปหาเข้มนะครับ แล้วก็ตัดเส้นทรงกลมเลย เพราะว่าโดนัทมันมีรูนะครับ เพื่อนๆพอพูดถึงโดนัทแล้วอย่าเพิ่งนึกถึงตัว เรนโงคุหรือว่า ตัวละครอื่นๆที่เป็นโดนัทนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ไม่ใช่โดนัทแบบนั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลงเงา เป็นสีม่วงนิดหน่อยนะครับ หรือเป็นครีมเผือกวานิลาอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้ว โอ้โห โดนัทไอ้นี่นี่ ผมให้1ดาวนะครับ อันไหนที่ดูไม่ค่อยเข้าเขาผมก็ให้1ดาวนะครับ โอเค เอาไป1ดาวนะ โอ้โหฝีมือเนี่ยของผมเนี่ยโหดกว่านะเอ้ยอันนี้ก็2เลย มันก็ คล้ายๆของผมเลยนะเนี่ยเอ้ย มันก๊อปมาหรือเปล่า อันนี้โดนัทสตรอเบอรี่เหรอมันก็เฉยๆธรรมดาไม่ตัดเส้นด้วยเอาไป1นี่ไงของผม โอ้โหโคตรสวยสุดยอดมีแสงเงา มีมิติ layer ชัดเจนนะครับใครได้ที่1นะครับ โอ้โห บอกแล้วนะครับฝีมือการวาดรูปของผมไม่ธรรมดานะครับ ที่1อีกแล้ว มาดูกันเลยว่า หัวข้อต่อไปผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ เฮ้ยพ่อหนุ่มมาดูนี่ที่หนึ่งเนี่ยของพี่นะน้องดูดิ บอกแล้วพี่คือเทพเจ้านะ เบอร์หนึ่งของโลกอ่ะโนหนึ่งอ่ะรู้จักไหมอ่ะ โอเค ไหนใครอยากมาลองกับข้า เข้ามาเลย หัวข้อต่อไปคืออะไร หัวข้อต่อไปก็คือ สัตว์ในจินตนาการ <coughs> เมื่อพูดถึงสัตว์ในจินตนาการแน่นอนผมจะนึกถึง มังกรเป็นอันดับแรก แต่เป็นมังกรจีนนะครับ แน่นอนผมก็จะใช้มังกรเป็นสีมังกรสีม่วงนะครับ เวลามี3นาทีเท่านั้นเราต้องวาดรูปแข่งกับเวลาผมรู้อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะเลือกมังกรเนี่ย มังกรเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีรายละเอียดที่แบบ เยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็รู้อยู่แล้วว่าต้องวาดไม่ทันแน่นะครับ แต่ว่า <coughs> ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ ใส่รายละเอียดให้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็ใส่หนวด แล้วก็ขนมังกรไปก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว โอ้โหดูดิใส่เขาไปโอ้จะหมดเวลาแล้วโอ้ย โอเคเท่าไหนก็เท่านั้นนะครับตอนนี้ผมก็บอกในใจนะครับว่าได้เท่าไหนก็เท่านั้นโอเคหมดเวลา โอ้โหสัตว์ในจินตนาการโอ้โหของเจ้านี่เนี่ยเป็นแมวหรือให้ไปหนึ่งไอ้นี่อะไรวะเนี่ย ไม่มีตาไม่มีโอ้โหนี่มันหนักเข้าไปเลยนะครับเขียนว่ามดเนี่ยไม่สร้างสรรค์เลยไม่ให้คะแนนโอ้อันนี้ก็พอได้นะครับให้หนึ่งนะครับยีราฟโอ้โหไอ้นี่หนักเข้าไปเลย ไม่มีจินตนาการโอ้ไอ้นี่จินตนาการนะให้หนึ่งนะครับกระต่ายติดปีกเจอตัวนี้หน่อยเป็นไงมังกรนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดโอ้โห ผมบอกไว้แล้วนะครับผมมาโนหนึ่ง <laughs> แม่สาวน้อย <coughs> ไหนดูสิ เนี่ย ทุกคนมาดูนี่สิโฉมหน้าของผู้ที่ได้ที่หนึ่งตลอดกาลนะรู้จักเปล่า winner เฮ้ยนายดูสิ ข้าน่ะได้ที่หนึ่งโว้ยจริงเหรอกระจอกมากได้เลยแกว่าข้ากระจอกใช่ไหมล่ะงั้นหัวข้อต่อไปเดี๋ยวเรามาประลองกัน พ่อหนุ่มหัวข้ออะไรหัวข้อนี้ การ์ตูนงั้นเหรอ <coughs> ผมบอกว่าเลยการ์ตูนเนี่ยแอนิเมะเนี่ยผมเซียนมากที่สุดนะครับตอนแรกผมก็จะ วาดตัวละครบีดในเรื่องเทพมรณะแต่ว่า ไม่รู้ จินตนาการมันไม่ออกก็เลยแบบ <coughs> เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนจากบีดเป็นอย่างอื่นนะครับในตอนนี้ก็เวลาก็ผ่านไปเกือบนาทีนะครับผมก็เลย ลงถมสีเขียวให้ได้มากที่สุดนะครับไม่รู้ว่าจะวาดตัวอะไรนะครับตอนนั้นก็ มือไปเองนะครับผมก็นึกได้ว่าในช่องเนี่ยผมเคยวาดแอนิเมะเรื่องนี้อยู่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยเคยดูแอนิเมะเรื่องนี้นะครับถ้าคิดว่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เลย <coughs> โอเคผมก็จะวาดไปตามจินตนาการนะครับแล้วก็จะไม่บอกด้วยว่าผมวาดแอนิเมะเรื่องอะไรทุกๆคนเดากันมานะครับ โอเค <coughs> ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มวาดหน้าของแอนิเมะเรื่องนี้แล้ว <coughs> ตอนนี้วาดไม่ธรรมดานะครับต้องวาดแข่งกับเวลาด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันก็ มีไม่เยอะนะครับก็เนื่องจากเวลามันไม่ทันนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วผมก็เร่ง สุดฝีมือนะครับรายละเอียดก็น้อยนิด <coughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็รีบเร่งมือนะครับ <coughs> วาดลูกตาของมันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเริ่มรู้แล้วนะครับว่าผมวาดตัวอะไรการ์ตูนอะไร <coughs> ไม่รู้ว่าตัวนี้จะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับโอเคหมดเวลานะครับมาดูกันการ์ตูนอะไรของมันวะเนี่ย มนรักฟักทองบอดเรื่องไง <laughs> ดูไม่ออกนะครับใครดูออกก็คอมเมนต์เลยโอ้โหแมวสีฟ้าเรื่องไหนวะเนี่ย ผมอาจจะไม่เคยดูนะครับให้หนึ่งนะครับโอ้โหนี่มันโดเรมอนอะไรวะเนี่ยแต่ก็เป็นโดเรมอนนะให้หนึ่ง มันดูไม่ได้อ่ะโอ้โหโอ้โหไอ้นี่หนักเลย โอ้โหนี่มันวิญญาณหรือว่าตัวอะไรวะเนี่ยไม่บอกด้วยว่าปีศาจ โอ้โหไอ้นี่ก็เรียบง่ายเกินไปเอาไปหนึ่ง ขอไปกันด้วยนะอะไรเนี่ยวาดไม่เป็นโอ้แม่คะแนนนะครับแบบนี้ขอคอนเซิลไม่ใช้ฝีมือ ไม่ใช้ความสามารถนะครับลองมาดูตอนนี้เนี่ยไข่โจมาแล้ว8นะครับเต็ม10ไว้เท่าไหร่คอมเมนต์เลย3 นาทีวาดได้แค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วโอ้ได้ที่1อีกแล้ว number one ของโลกจริงๆเลยเนี่ยโนหนึ่งอ่ะรู้จักเปล่า วันนี้ผมชนะ3ตารวดแล้วได้ที่1นะครับอ่ะ จัดให้อีกตานะครับตาสุดท้ายแล้ว <coughs> ตานี้ถือว่าอ่อนให้ก็แล้วกันนะ พวกกระจอกทั้งหลาย <laughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บคอ แม่สาวน้อยเป็นยังไงบ้างข้าเนี่ยได้ที่1อีกแล้ว เก่งมากเลย ไปดูหัวข้อต่อไปนะโอ้ขนมหวาน ขนมหวานแน่นอนผมก็จะวาดเค้กนะครับโดยหนึ่งก็คือ วาดจานก่อนนะครับภาชนะที่จะใส่เค้กนะครับตอนนี้ผมก็อ่อนให้ก็ได้ เดี๋ยวพี่อ่อนให้เองนะน้อง <coughs> พอดีว่าได้ที่หนึ่งเบื่อแล้วอ่ะ ซึ่งเค้กที่ผมจะเลือกวาดก็คือชีสเค้กนั่นเองนะครับเชอร์รี่ชีสเค้กนะครับซึ่งข้างในเนี่ยจะเต็มไปด้วยเค้กส่วนข้างนอกจะเต็มไปด้วย กรอบ คล้ายๆ white chocolate นะครับที่ทำเป็นสีเหลืองนะครับผสม ซึ่งเคลือบ เค้กไปด้วยนะครับแล้วก็ผสมชีสเข้าไปด้วยนะครับรวมกันเป็นเชอร์รี่ชีสเค้ก โอเคนะครับวาดเยิ้มๆด้วยตอนนี้ก็ ใส่สีใส่แสงใส่เงานะครับ โอเค ก็พยายามไล่ระดับสี ให้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับโอเค แล้วก็ใส่วาด พิมพ์ที่เป็นรูนะครับให้เหมือนชีสเค้กมากที่สุด โอเคตอนนี้เวลาก็จะใกล้จะหมดแล้วโอ้โหเหลือไม่กี่วินะครับผมก็พยายามแรงฝีมือฝีเท้าฝีตีนดูอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะตัดเส้นแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เสร็จก็ต้องเสร็จโอ้ my god ทันไหมวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยจะเสร็จแล้วรอพี่ก่อนได้ไหม โอเคเสร็จเรียบร้อยทันเวลาพอดีเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ โอเคว่าช้อน <laughs> แม่งช้อนก็หวาดโอ้โหพุดดิ้งเหรอ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่มีแสงเงาเลยให้หนึ่งนะฮะพุดดิ้ง โอ้ไอ้นี้ แม้ว่ามันจะไม่มีแสงเงานะครับให้สองดีกว่า แต่มันก็ดูเหมือนพุดดิ้งไอ้นี้อะไรวะเนี่ยตัวบุกเหรอ มีตาด้วยนะเนี่ยให้หนึ่ง <coughs> อะไรวะเนี่ยอมยิ้มจุ๊บจุ๊บเหรอให้หนึ่งนะ <coughs> โอ้โหนี่มันแม่ง UFO จะได้ UFO หรือเปล่าวะเนี่ยให้หนึ่ง โอ้โหนี่มันเค้กโอ้โหสุดยอดให้หนึ่งนะ <coughs> โอ้แต่เป็นชั้นเลยเส้นหนาโอ้โหดูนี่ดูของพี่นี่น้องเจอรี่ชีสเค้กมีช้อนด้วย อำนวยความสะดวกนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่ ผู้ชนะก็คือโอ้โหพุดดิ้งนั่นเองนะครับผมได้ที่2โอเคตอนนี้ก็ถือว่าอ่อนให้นะครับชอบของคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับถ้าอยากให้ผมเล่นเกม Roblox อีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ Speed draw หรือวาดรูปเร็วนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน